โอ้ท่านผู้ชม บะฮุ่งสุกสเก็ตบะฮุ่งสุก เนี่ย ท่านผู้ชม เนี่ย5ลูกสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชม มะละกอจะกิ่งแขนงที่ดกๆนะคะท่านผู้ชม ที่ราก เริ่มจะไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูครับ เน่าไปครึ่งต้นแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ลูกก็ยังดกๆแล้วก็เก็บกินเรื่อยๆแล้วด้วยได้เหลือ5ลูกสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชม5ลูกสุดท้ายนี่ก็ยังไม่ถึง2ปีนะคะนับอีก3เดือนก็ถึง2ปีอันนี้เป็นกิ่งแขนงนะคะที่เราตัดต้นใหญ่ออกที่เป็น2ชั้นนะคะถ้าใครติดตามก็จะเห็นก็จะรู้นะคะท่านผู้ชมนี่ก็เก็บแล้วนะคะนี่นะ
อ๋อ
ตัดไม่ได้
ดูแล้วอ๋อ ถึงไหมล่ะน่ะ ถึงไหม
<laughs>
ถึงไหม
โอ้ไม่เอาบันไดมาให้เลย
เอ๊ะให้อุ้มไหมล่ะ
โอ้มาเอาบันไดมาให้กันเลย
<laughs> อุ้มดีกว่ามั้ง
ไม่เป็นไร
<laughs> อุ้มไหม
โอ้
<laughs>
โอ้ ท่านผู้ชม
เก็บได้แล้ว
โอ้โห5ลูกสุดท้าย
ไม่ให้ใครแล้วครับ
เลยจะโบเวแล้วลูกนี้ขอกิน
ใช่ ขอกินนะครับ
ลูกอัตตะ
อัตตะนะคะ
ลูกน้อย
เล็กน้อย
บ้องขอต้น
<laughs>
ลืมปิดแมสกันโควิด
ปิดไหมก่อน โควิดเยอะนะ
นะ
เหลือสี่ลูกใช่ไหม
ไปแล้วนะ เฮ้ย
อดทนอด
เหลือเสื้อว่าพี่น้อง
เหลือเสือ
เฮ้ เหลือเสื้อพี่น้อง
เหลือเสื้อเลยพี่น้อง
ได้เลย
เอ
ได้เลยไปติดต้นนั้นต่อ
โอเค